น้ำน้ำไปแล้วนะอ้ำ โอ้ไปแล้ว เราเคาะอาจิก่อนครับ ไม่รู้จะมีตัวป่ะนะขอหาสีขนก่อน ใช้ไมโครของ จี ดี ที นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้ากรัม สีเขียวเรืองแสง โอ้ปวดขา ขามันอักเสบไปเลย น้ำลงเยอะแล้วด้วยนะ ตะขอเบ็ดไม่มีเลยเบ็ดจิกแหมไม่ได้เอามา มีอันเดียว มีเรือเยอะมากนะครับ บรรยากาศดีมีเพลงฟัง สีขนกลมตัวสวยเลย ไปแล้วนาติกลงกุ้งเป็นแล้วครับไม้แรก เรามาดูกันว่าน้าเขาจะได้ปลาอะไร ผมตกอาจีก่อน พอแรงๆดู โดนแล้วครับขนกลมครับขนกลมโอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมูนตามมา
วันเหรอ
อืมสีขนกลมขนใหญ่อะสีขนกลม
เอ้ยก็ลงแล้วเหยื่อหายว่ะ
ขนกลมขนกลมขนกลม
กลมนี่
อืม
โอ้ใหญ่
ดูเพื่อนเพื่อนมันไล่มาดิ นี่เพื่อนมันเนี่ยโอ้โห
สวย ว่าเดี๋ยว
นี่สีขนกลม
ตั้มเลย
เมื่อกี้ว่ายตามมันเลย
แป๊บนึงพี่ออกละเลยออกละ
เขาจะเอาเรือออกเหรอ
เออเดี๋ยวเรือออกแล้วเรือออกแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ฝูงฝูงหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เนาะ
ลากลงไป สามตัว
เออ ไล่มา เดี๋ยวออกแล้วเรา วางโทรศัพท์ไว้ไหนวะ โทรศัพท์ไม่ไปไหน
เอาแล้วนะดิม
นี่ครับปลานาติก
แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่ ปลาอะไรไม่รู้ว่ะ
คล้ายๆปลาทรายแดงเลย
เออเอ้ยแต่ว่ามันดึงพูดดึงแรงหายเลยปลาทรายยักษ์ก็เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาครับเริ่มหมาแล้วนะนาดีกำลังประกอบคันอยู่ วันนี้จะได้ปลาไหมครับนาเดม
ได้อยู่แล้วเฮ้ยขนาดพี่ชายผมได้ขนาดนี้ผมก็เอาแล้ว
อ่ารอลุ้นนะครับ นี่ครับพี่ก้องมาครั้งแรกนะครับ เราดูผลงานกัน เราตามล่าสีขนกับไอเปียก่อนนะ แต่เปียน่าจะมีหรอก แต่ขนขนกลมมีแน่ เพราะว่าได้ได้มาละ ไปไป ไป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 ได้ไปเลย
แล้ว หน้าหาบอล
แหมขนขนกลมที่นี่แรงดีจริง ไม่ขึ้นด้วยอืมอย่าขาดอย่าหลุดนะ ใส่หน้าห้าปอนด์เองนะ เฮ้ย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 จะเข้าไปดิ
แอบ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 
อืมอืมอืมมันนี่กระเบรกตึงนะเนี่ย อืมอืมอืม อืม อืมจะออกอย่างเดียว โอ้อย่าเข้าไปข้างใน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮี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 ยไม่ไม่ไม่ เสาบาดเสา โอ้
โอ้
ขอขอยกเลยแล้วกัน โอ้ ใหญ่กว่าเดิม <laughs> โอ้แรงดีจริงปลาสีขนก่อนเนี่ย ไอ้สีขนกลมพูดผิด เออได้มาแล้ว อุ้ย missed call missed call เลยตัวนี้ ทำไมโทรไปมันรับสายดูสิ missed call เลย ไหนอะเปิดกล้องแล้วไม่กินเลย ครับตีแคโรไลนา สะพานเขียว
ได้กี่ตัวแล้วพี่
เพิ่งได้ปลาสองตัวเองครับ
ตกปลาแล้วครับ
ใช่ครับ เหมือนว่าจะตกกลางคืนเอา
น้ำลงจัดเลย
ใช่วันนี้น้ำลง มันเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับผม
ไปแล้ว ไม่ใช่แคโร ใช่ครับฉันแคโร กัดกัดโรยเหรอ
เออ
อ่าครับนาอาม
เรียกว่าชมเร็วเนี่ยไม่งกัดทันด้วย
นาอาม อามโดนแล้วครับ ทำไมไม่วิ่งเลยวะ
นั่นน่ะดิ ขนมันขนขน
อะไรอ่ะ ขนมาวิ่งสะบัดสะบัด เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโดนซะแล้ว เฮ้ยขนขนขน
หนู
ขนกลม ใช่ไหมเออใช่ใช่
โกมกัดโกอีกแล้ว
นี่ใสสวย
ที่คงที่คีบหล่นน้ำไปแล้วอะไรก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมเอ้ยเอ้ยไม่
เฮ้ย ฝูงปะเนี่ยฝูงปะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> อะไรวะ นะไม้ไม้แรกเลยนะ ไม้แรกนะ <laughs> เลี่ยงปัก ขนขน
เรียบร้อย เลย พร้อมเรือเข้าเลยนะครับ จี ดี จี นะครับ
อย่าไปเข้าเรือเขา
ไม่อยากเข้าเรือ ตายแล้วทำน้ำอ่อน
ออกมา ออกมาดิ อืมตึงตึงตึง
ใช่เหรอตีคนหรือเปล่า
ขนขน
วิ่งแรงจังเลย พร้อมเรือ
ฮ่าฮ่า สามจุดห้าครับอุ้ยหลุดพอดี
สวยเลยดูดิ
สวยเลย
โอ้ยมันสวยจริงๆนะครับความอลามความสวย
เนี่ย สามจุดห้าแหม
ยอด
อ้วนตับ
มาครับพี่ ผมเลี้ยงไว้แล้วพี่นะ เอาเลี้ยงไว้ <laughs> ผมขอขอซื้อตัวสองตัวแล้วกัน ปลาโคตรไกลอ่ะ
ใช่เหรอ น้ำโดนแล้ว
แคสโคตรไกลเลย เล่นไกลเลยเพื่อน เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
ไอไอโซ อ่าเก็บเก็บทุกสปีชีส์ เหยื่อเรามันดี
น่าจะขนแล้วมั้ง
น่าจะไอ้ขนแล้วล่ะ นานๆกันที เรียบร้อยครับน้าอามโดนอีกแล้วนะครับผม คนละตัวสองตัวนะวันนี้
คนละตัวสองตัว
อืม
ตกปลาเชิงอนุรักษ์ครับคนละตัวสองตัว
นี่สามจุดห้าเหรอ
ใช่
สามจุดห้าขยันมากวันนี้
แต่พอพอเนี่ย พอเรือปิดเครื่องเท่านั้นแหละ
เนยกัดเลยกัดเลย
โดนเลย
เต็กเต็ก
เอาว่าอยู่ได้สองวันละมีคลิปแล้ว
เอาไว้ขิงเอาไว้ขิง อืมไม่มีเพื่อนวิ่งตามมาเลยวะ
นะ
เมื่อเช้านี้เพื่อนไล่มาด้วยเลย มาสวยงาม
ปาดว่ะ
น้ำน้ำไปแล้วนะอ้ำ
เฮ้ย
โอ้ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ประหลาดผมไปแล้ว
โอ้โห ชิบหายแล้วกูขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อย
วางอยู่นี่เหรอ อยู่ไหนล่ะทีนี้
โอ้ออกนอกแล้ว ขอไปวิ่ง โอ้ย หมดสปูน สองร้อยเมตรแล้วเนี่ย มันไปไวยังอ่ะ
ทำไงดีวะ
เฮ้ย
สายยังอยู่ เฮ้ยกระโดด
เฮ้ย
กระโดด
เฮ้ยเอ้ยสายเกี่ยวเกี่ยวได้ไหม ตีมันพันอะ ตีพันตีพันหน่อยใครมีตะกรวยหนักๆ
มามามาตีพันมาตีพันกัน
ตีพันตีพัน ตีไปไกลเลย
ไหนวะ